สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับก็จะมาสอนรับนะครับทุกคนทรงผมสุดเท่อันนี้เลยนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีรับกันดีกว่านะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนเนี่ยใต้ล่างคลิปนี้นะครับใครที่จะทำสามารถกดเข้ามาได้เลยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือไอ้เจ้าทรงผมนี้นะครับมันเป็นอ่าทรงผมที่ของยูทูบเบอร์คนนึงเนี่ยเขาจะแจกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปเปิดให้ดูนะโอเคนี่นะครับทุกคนของช่องนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะทำการแจกนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยนะครับทรงผมเนี่ยเหลือเวลาอีก สิบสองชั่วโมงสามสิบสี่นาทีนะครับทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะแจกโค้ดนะครับทุกคนมาเป็นโค้ดนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโค้ดเขาจะแจกเนี่ยนะครับแจกที่แบบตรงนี้เลยหรือว่าอะไรนะครับทุกคนนะเออแต่ผมว่าน่าจะแจกใน YouTube เลยนะครับทุกคนน่าจะแจกตรงนี้เลยวันนี้นะครับทุกคนผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับนั่นคือร้าน Diw x store นั่นเองนะครับทุกคนเป็นร้านบริการนะครับกด game pass นะฮะแล้วก็รับฟาร์มรหัสนะครับทุกคนใครที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะแล้วทุกคนเนี่ยนะครับก็อย่าลืมเข้ากลุ่มอันนี้ด้วยนะครับผมอ่าคือต้องเข้านะเวลาเขาแจกโค้ดหรืออะไรเนี่ยนะครับทุกคนจะได้แบบว่าไอ้เจ้าของชิ้นนั้นไปถ้าทุกคนไม่เข้ากลุ่มเนี่ยมีสิทธิ์ไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็กดจอยกลุ่มเข้าไปเลยนะฮะอย่างนี้เลยนะครับผมและ map นะครับทุกคนที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาใส่โค้ดนั่นก็คือ map นี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งลิงก์นะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเข้า map ก่อนนะโอเคครับทุกคนพอทุกคนเนี่ยนะเข้ามาใน map นี้แล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดไปตรง redeem code นั่นเองนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กด redeem ได้เลยนะครับผมอ่านี่ครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรับไอ้เจ้าทรงผมสุดเท่สุดเฟี้ยวอันนี้นะครับทุกคนนะเออเดี๋ยวใครที่ได้เนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่ามันเท่มันหล่อแค่ไหนนะครับเวลาใส่นะทุกคนเอออย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับใครที่ได้รับเจ้าทรงผมอันนี้ไปนะครับโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ